ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาวางใหญ่ เมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ ยังนี่คือบ้านนาวางทงพี่น้อง
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาวางใหญ่ เมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องอัปเดตเบิ่ง เพิ่นสร้างถนนหนทางเนาะ เฮ็ดทางปูยางจากบ้านซำนาดี เขตบ้านนาวางใหญ่ไปหาบ้านด่านปากเซเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เป็นทางปูยางสองสั้น ความยาวเนี่ยประมาณ เจ็ดหรือว่าแปดกิโลเมตรนี่ละ บรรยากาศดีธรรมชาติงามเนาะวิวก็งามพี่น้องเลยบ้านนาวางใหญ่ นาวางก็มีสามนาวางนาวางใหญ่นาวางทงนาวางน้อย บ้านใกล้เคียงก็มีบ้านซ้ำนาดี บ้านสะดือบ้านดงผักเพื่อ บ้านเพิง โคกสว่างหนองลี่ โคกก้องพี่น้องเลย อยู่ติดแคมน้ำเซบังไฟตรงกันข้ามกับ บ้านสมสะอาดบ้านห้วย บ้านอ่าแล้วก็บ้านอื่นๆอีกเนาะนาเชียงคานเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต ติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะพี่น้อง
คิดฮอดแต่เจ้า บ่อยากกินข้าว ขาดเจ้ามาเคียงกาย อ้ายฮักมันหมายฮักแต่เจ้าคนเดียว หญิงอื่นบ่เกี่ยวอ้ายจะท่ามือน้องกลับมา อยู่บ้านนาเฮายังมีข้าวให้กิน มีหมากกะทินป่นปลากับแจ่วแมงแคง ไปหาการเขียดอยู่หัวนาพอได้กิน ถ้าน้องได้ยินเพลงนี้จงกลับบ้านเฮา อ้ายอยู่บ่ได้ในใจคิดฮอดแต่เจ้า บ่อยากกินข้าวขาดเจ้ามาเคียงกาย อ้ายฮักมันหมายฮักแต่เจ้าคนเดียว หญิงอื่นบ่เกี่ยวอ้ายจะท่าเมื่อน้องกลับมา อ้ายนั่งซึมเศร้าอยู่กองเทียงนาเฮาย้อนคิดฮอดเจ้าที่จากบ้านไปทำงาน คิดฮอดตาหวานปานใดจะหวนคืนมาอ้ายรอคอยท่าจนว่าข้าวสุกเต็มนาก้องกกดอกจานบ่มีนางมานั่งคือเก่าอ้ายได้แต่เศร้าบ่มีเจ้ามานั่งเคียงกายเมื่อปีกายสองเฮายังหยอกใหญ่บ่มีสามไหวอ้ายหมดกำลังใจแล้วนะจงคืนบ้านเฮาเข้าสุกเหลืองเต็มนาขาดน้องแก้วตามาเกี่ยวข้าวเคียงกายคงมีความหมา ยหัวใจอ้ายคงสุขสันต์ในแต่ละวันบ่เป็นอันกินอันนอน หรือน้องมีไหม ผู้บ่าวที่อยู่เมืองหลวง หรือมีคนควง จึงบ่หวนเต้ามา อยู่เมืองหลวงเมืองฟ้า หุ่งเฮืองศรีวิไล น้องจึงจากไป บ่อยากหวนคืนมา บ้านนายังรอท่าจงกลับมาอ้ายรอทุกวัน จงคืนบ้านเฮา เข้าสุกเหลืองเต็มนา ขาดน้องแก้วตา มาเกี่ยวข้าวเคียงกาย
แวะเติมน้ำมันปั๊มหานน้องสาวเนาะ มีปั๊มน้ำมันเนาะเด้อพี่น้อง ไปดิ
ดีแต่เช้าแถววะ
มาจากตลาดได้นี่ แอน ใส่น้ำมันแน่ สิบพัน เราหยอก สามพัน ตัวไหนนี่ ตัวนี้บ่ตัวนี้ เปิดแต่เช้าเนาะ
เกี่ยวแล้วเข้าฮะ
มีคน ยัง คนมาใส่ลายบ่ปั๊มเนี่ย
อืมกำลังมาหลายแล้วเริ่มยามหน้ามาหลายนะ
มีปั๊มเดียวอยู่เขตนี้เนาะ
ใจ
อืม มาแห้งๆมันๆ
<laughs> ใจ ยามหน้าเขากำลังลงเกี่ยวข้าวซะละหลังออกพรรษาซะละ
ครับก็ เออ เรามาซื้อน้ำมันเนาะ
แม่เที่ยวแต่พายุได้มาอีกหนึ่ง
โอ้คือคืออยู่เลย
ของข่าวไปเลยน้ำเซ่
โอ้น้ำขึ้นเลย น้ำสีท่วมบ้านเจ้าอยู่เลย
ป้าตะ หอบที่สามส่งเข้าประกวด
มันลงแล้ว
มา
แต่ว่าคันฝนตกมาอีกเซ็ต
เออ ยามท่วม
เริ่มลงละประมาณ ลงประมาณศอกหนึ่งนี่แหละ เอาเด้อ
เออ
มันมัน
โดยขอบใจหลายๆ
ปั๊มน้องสาวเนาะนี่บ้านนาวางนาวางโทงเนาะ
อุดหนุนเด้อ
ผู้ใดกายไปกายมาก็มา
ไม่แจกเลยแจก
มาใส่น้ำมันได้เนาะ นาวางธงนี่ติดแคมทางเลยนะ นี่คือบ้านนาวางธงพี่น้อง ปูยางหากได้ชั้นเดียวเนาะยังอีกชั้นหนึ่งทันได้ลงชั้นที่สองเทื่อ บรรยากาศไปไกลมากก็มาแวะใส่น้ำมันได้เนาะ ฟาร์มของน้องสาวน้องชาย เขากำลัง บางบางให้ก็สุกเหลืองแล้วเนาะบางให้ก็กำลังถอดห่วง บางให้กำลังสิแก่ มันใส่เข่าพันบ่คือกัน โอ้เข่าล้มพี่น้อง เข่าล้ม นี่เหลืองแล้วพอเกี่ยวแล้วให้นี่ บรรยากาศมืดครึ้มมื้อนี้พี่น้องคือฝนสิตกนี่ พายุเข้าอีกว่าเนาะ ดีใจนำพี่น้องเขตนาวางเนาะเพิ่นได้ทางปูยางใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่บ้านนาวางใหญ่นี่ก็มีพระธาตุ ตูมพะวังเนาะซึ่งเป็นพระธาตุที่สำคัญเป็นปูชนียสถานเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยเฮ็ดทางปูยางเพื่อให้การสัญจรของพี่น้อง และการนักท่องเที่ยวเนาะ ไปมาสะดวกสบาย เพราะว่าทุกๆปี ของเดือนสาม เดือนกุมภาหรือว่าเดือนสามลาวเนาะเดือนสามเพ็งเนาะ มีการจัดงานบุญนมัสการพระธาตุขึ้นเนาะ มีนักท่องเที่ยวทั้งภายในและก็ต่างประเทศ มาทำบุญ อากราบสักการะบูชาองค์พระธาตุโดยเฉพาะพี่น้องทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นจะข้ามมาหลาย ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดทางปูยางแล้วก็ไปมาสะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังพอจะสำเร็จเทื่อเนาะหากลงยางสั้นเดียว ยังอีกสั้นหนึ่ง สั้นสุดท้ายก็จะใช้หินอ่อนเนาะ อันนี้ยังเป็นหินหินแก่หรือว่าหินแข็งอยู่ ตอนนี้มันกำลังฝังหลักมาลาย ทางหน้าคือบ้านโคกสว่างเนาะพี่น้อง
น้องนี้เสียทีที่เป็นแม่ห่าง ผัวป่าปล่อยวางให้เป็นห้างของโสดเดียวได้ สู้มาหลายปีฮอดมือนี้อายทิมน้องไป เป็นห่างผัวยังบ่ตาย แสนเสียดายความฮักเคยมี ฮอดมือนี้สามีคงคิดดีแล้ว ปะทิมลูกแก้วจากกันแล้วอายบ่ใหญ่ดี อายคงจะเบื่อ สู้เพื่อความฮักเฮานี้ จึงปะทิมแบบบ่ใหญ่ดี อายจึงหนีไปมีฮักใหม่ น้ำตาไหลหลั่งสิ้นความหวังกับฮักคราวนี้ ปานถึกระเบิดบุมบี มาย่ำยีสีห้องหัวใจ สงสารลูกน้อย ขาดพ่อพึ่งพาอาศัย ความทุกข์เมียนี้หับได้ ปล่อยอายไป ตามใจเถิดนา น้องนี้หูดีว่าเป็นแม่ห่าง ผัวป่าปล่อยวางให้เป็นห้างด้วยหยาดน้ำตา บ่อยากเป็นห้างแต่ต้องเป็นเมื่อสิ้นราคา ของเก่าถือเขาทิมปะไผเดสิมาเก็บล่างแพ้ใจ น้ำตาไหลหลั่งสิ้นความหวังกับฮักคราวนี้ ปานถึกระเบิดบุมบี มาย่ำยีสีห้องหัวใจ สงสารลูกน้อย ขาดพ่อพึ่งพาอาศัย ความทุ เมียนี้หับได้ ปล่อยอ้ายไปตามใจเถิดนา น้องนี้หูดีว่าเป็นแม่ห่าง ผัวป่าปล่อยวางให้เป็นห้างด้วยหยาดน้ำตา บ่อยากเป็นห้างแต่ต้องเป็นเมื่อสิ้นราคา ของเก่าถือเขาทิ่มปะไผเดสิมาเก็บล่างแพ้ใจ
สองเฮาพบกัน เห็นกันอยู่ที่งานดอง อายมาขอเฟซน้อง ทั้งสองจึงได้ลมกัน น้องก็เต็มใจ ให้ไปเพื่อความสัมพันธ์ เพราะว่าในใจน้องนั้น ก็ยังบ่มีไผ จอง น้องนี่ยังโสด บ่เคยมีไผ มาก่อน หัวใจอาวรณ์ อยากมีคนที่จริงใจ จะคบกับไผ ก็ย้านแต่เขาหลอกลวง ย้านเป็นบ้าปวง ก็เลยของสูตรมาโดน ถ้าอายจริงใจ ให้อายจงทักมาหา น้องจะรอท่า อยู่ที่หน้าจอรอสาย ถ้าบ่จริงใจ อายบ่ต้องทักมา บ่อยากเสียน้ำตา อกหักแล้วมันบ่ดี ถ้าอายหวังหลอก จงออกไปให้ไกลไกล อย่ามามี เยื่อใย ให้มันเจ็บปวดอุลา ถ้าจะฮักกัน อ้ายนั้นหีบทักมาหา น้องจะรอท่า คนที่จริงจังวางแต่
ตอนนี้บ่าวสอนฮอดเขตบ้านโคกกอง เพิ่นปูสำเร็จหมดแล้วเนาะทางบ้านโคกโคกกองนะ เอานาก็กำลังถอดห่วงเนาะ ส่วนหลายเฮ็ดนาผาย หรือว่านาว่าน เพิ่นหากะลงหินใหม่ๆนะพี่น้องสดๆใหม่ๆน่าจะหากะลงเมื่อวานเมื่อซืนนี้เนาะ ก็ลงอย่างสั้นเดียวยังอีกสั้นหนึ่ง ดีใจนะพี่น้องชาวบ้านโคกกองเนาะเพิ่นได้ทางใหม่แล้วพี่น้อง โคกกองก็เป็นบ้านใหญ่ ติดกับบ้านด้านติดกับบ้านหนองลีเนาะ แล้วก็ติดกับบ้านดอนหมักโม แล้วก็บ้านอ่า อีกบ้านหนึ่งอยู่แคมเซพี่น้อง คอยไปคอยมาเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดทางใหม่เนาะแล่นไวหลายนี่ อันตรายเนาะ เพราะว่าบ่าวสอนเจอมาแล้ว ขี้หิน ขี้หินนี่แหละ รถใหญ่แล่นไว ขี้หินโป้งใส่หมวกกันน็อกของบ่าวสอน คันบ่มีหมวกกันน็อกนี่รับรองว่า ได้แผลแน่นอน ความมาแห้ง แล้วรถกระบะคันนั้นก็ขี่กายไปเลยเนาะ ตัวอันตรายแห้งพี่น้อง ทางหน้าคือบ้านด่านปากเซ บ้านด่านปากเซบังไฟฮะล่ะพี่น้องเลย มีด่านข้ามไปทาง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ปกติด่านเพิ่นเปิด ตอนเช้าวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะเพราะว่ามีตลาดนัดไทยลาว แต่ว่าวันปกตินี่ถ้าว่ามีเวียกฉุกเฉิน เนาะ ไปหาหมอบ่เนาะหรือว่ามีธุระด่วนนี่ก็ไปได้เนาะ ต้องได้เหมาเหมาเรือไปเอง ปกติก็บ่ได้ข้ามบ่ได้ให้ข้ามเนาะ สิมีแต่วันจันทร์กับวันพฤหัสเท่านั้น พี่น้องคนลาวจะเอาเครื่องเอาของเอาอาหารการกินไปขายตลาดนัดไทยลาวนี่หลาย เพราะอาหารธรรมชาติเนาะเครื่องป่าของดง ช่วงนี้บ่าวสอนบ่ค่อยได้ข้ามไปเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำคลองอยู่บ้านด่านปากเซน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้ำคลองก็ขึ้นน้ำเซก็ขึ้นเนาะ ผลพวงจากพายุบัวลอย วันนี้สิมีฮ้านซีนดาด ฮ้านต่ำ โอ้ น้ำคลองขึ้นพี่น้องป้า แต่เบื้องนี้คือสิเริ่มลงละ หัวดอน อยู่กลางน้ำคลองน้ำท่วม พายุบัวลอยเข้าพี่น้องน้ำไหลมาจากทางเหนือ มาจากทางนครหลวงเวียงจันทน์พุ่นละ ทางคำม่วนเนี่ยน้ำก็ฝนบ่ค่อยตกเพราะปานใด น้ำมันสะสมมันเดินทางไปทางเหนือพี่น้อง ฝั่งพุ้นเป็นอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม แคมฝั่งบ้านด่านปากเซพี่น้องบ้านใหญ่บ้านดัง บ่อนนี้แหละเพิ่นจัดงานบุญ บ้านด่านเนาะ พร้อมกับงานบุญธาตุพนมแต่ละปี ของเดือนกุมภาหรือว่าเดือนสามลาว โอเคเนาะพี่น้องมาวันนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะคลิปหน้าพบกันขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี